สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนทนาปราศรัย อี พี ที่สี่กับหัวข้อที่ชื่อว่า
ห่วงอย่างไร
หวง
ให้มีขอบเขตค่ะ
เย้
<laughs> อันนี้มีความผสมมาด้วยนะ อันนี้มีความการผสมมาด้วยนะคะ เออ อันนี้มีการผสมมาด้วย <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่านเลยนะคะ
<laughs> โอเค <laughs> วันนี้นะคะก็มีในหัวข้อที่ที่เป็นละคร สั้นสะกิดใจนะคะ สำหรับเอ่อผู้ปกครองที่มีเด็กตาบอดนะคะ หรือว่า เอ่อมี
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีบทละครสั้นให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะฮะ
ค่ะ ให้เปรียบเทียบระหว่างห่วงแบบพอดีพอดีกับห่วงมากเกินไป อันไหนโอเคกว่ากันนะคะ แต่จะเป็นยังไงนั้น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรา มารับชมรับฟังได้เลยค่ะ ห่วงแบบพอดีพอดี
ทำการบ้านเสร็จแล้ว คุณแม่คะคุณแม่
มีอะไรเหรอลูก
เออ หนูมีอะไรจะปรึกษาคุณแม่หน่อยนะคะ
ว่ามาสิลูก
พอดีว่า เพื่อนแนะนำว่า ให้หนูไปฝึกเอ่อให้หนูไปฝึกอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพที่มีผู้หญิงล้วนนะคะคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาที่นั่นน่ะดูแลดี มีผู้หญิงล้วนๆไม่มีผู้ชายหรอกค่ะอย่างที่คุณแม่คิดหรอกค่ะคุณแม่ให้หนูไปนะคะ
อืม ได้สิลูก แม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะจ๊ะ ไปแล้ว ถ้าหนูเดินทางไป ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวดีๆนะลูก แม่เป็นห่วง
ได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะคุณแม่เย้ดีใจจังเลย
ห่วงมากเกินไป
คุณแม่คะ วันนี้ เพื่อนหนูเขาบอกว่าแนะนำว่าให้หนูน่ะไปฝึกอาชีพ แต่ว่าคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าที่ศูนย์น่ะเขาดูแลเป็นอย่างดีแล้วที่สำคัญน่ะมีผู้หญิงล้วนๆเลยนะคะไม่มีผู้ชายอย่างที่คุณแม่ห่วงหรอกนะคะ
โอ๊ย ไปฝึกอาชีพแล้วจะไปทำอะไรได้ยะ ตาก็บอด มองก็ไม่เห็น
โธ่คุณแม่แต่คนตาบอดอ่ะ คุณเขาฝึกอาชีพกันเยอะแยะไปคุณแม่ไม่เห็นหรอคะบางคนน่ะเป็นโอเปอเรเตอร์รับโทรศัพท์ก็มีพนักงานออฟฟิศก็มีไหนจะเป็นครูก็มีเป็นนักร้องก็มีนักดนตรีก็มีหลากหลายอาชีพอะค่ะคุณแม่จะห่วงอะไรอีกล่ะคะนี่หนูก็โตจนจะสี่สิบอยู่แล้วอะคุณแม่ยังห่วงอีกเหรอ
ไม่รู้ล่ะแม่ไม่สนแม่ไม่ให้แกไป
โธ่คุณแม่คอยดูนะถ้าแม่ไม่ให้หนูไปหนูจะหนีออกจากบ้านให้ดูเอาสิ
เออถ้าการไอ้หนีออกได้นะก็เชิญเลยลูกไม่รักดี เสียแรงที่กูเลี้ยงมึงนาไม่น่าเลย
โอ้คุณแม่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ โธ่คุณแม่นะคุณแม่ แม่ไม่เข้าใจหนูเลยอ่ะ
ฮะสบายจังนะเอาแต่เล่นโทรศัพท์วันๆไม่ทำอะไร
หนูจะทำอะไรได้ล่ะคะ พ่อหนูจะหนูพ่อหนูจะเอ่ยปากจะช่วยแม่ก็ไม่ให้ช่วย แม่บอกว่าไม่ต้องมาช่วยหาว่าไปเกะกะทำไมคะ หนูก็มีมือมีตีนมีเท้าเหมือนกันนะคะแม่แม่ไม่ให้หนูทำอะไรบ้างเลยตื่นเช้ามาแม่ก็ว่าแต่หนู
เออ เออแล้วแน่ฉันน่ะ
ว่าหนูไม่ทำอะไรเล่นแต่โทรศัพท์
เออฉันมันผิดเองอ่ะที่เลี้ยงลูกแบบนี้แล้วไม่ต้องระบาดหรอกฮะพูดมากดีนัก อยากเล่นโทรศัพท์ก็เชิญ
ประโยคแรกของใครเกลเกลอย่าเพิ่งบันทึกอย่าเพิ่ง
ห่วงแบบพอดีพอดี
แม่คะ เสื้อผ้าเยอะหมดเลยอ่ะหนูช่วยไหมคะ
ได้สิลูกซักให้สะอาดมาลูกนะ
ขอบคุณค่ะแม่หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะคุณแม่
จ้า งั้นก็ซักไปเลยนะลูกนะ
ได้จ้ะแม่
ห่วงมากเกินไป
แม่คะ หนูขอซักผ้าได้ไหมคะคุณแม่
โอ๊ยตาบอดน่ะจะซักสะอาดยังไงไม่ต้องซักหรอกมันซักไม่สะอาด เดี๋ยวก็เกิดเพื่อนคราบอะไรขึ้นมาจะว่ายังไง
โธ่ แม่ คนตาบอดอ่ะหนูว่าคนตาบอดอ่ะซักสะอาดมากกว่าคนตาดีอีก ทำไมแม่ต้องดูถูกหนูด้วยอะคะ คุณแม่ให้หนูช่วยนะคะนะคะแม่
นี่ นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิออกไป
อุ้ยไปก็ได้ทีหลังไม่ต้องมาเรียกหนูช่วยแล้ว ถ้าหนูถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแม่ต้องการให้หนูช่วยอะไรอ่ะหนูจะไม่ช่วยแม่แล้วสักอย่างเดียวคอยดู แล้วไม่ต้องมาบ่นว่าเหนื่อยนะ
เออ
เฮ้ย เน็ตหมดอีกแล้ว แม่คะจะไปไหนอะคะ
จะไปเซเว่นมีอะไร
เออแม่คะ เออเติมเน็ตให้หนูด้วยนะคะสองร้อย
โอ๊ยไม่เติมหรอก เติมทำไมนักหนา เน็ตอะ
โอ้คุณแม่
เน็ตน่ะไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้
โธ่คุณแม่
ห่วงแบบพอดีพอดี
คุณแม่คะ
ว่าไงลูก
เอ่อ ล้างจานอยู่เหรอคะ
จ้าแม่กำลังล้างจานอยู่
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ล้างน้ำยาเดี๋ยวหนูเป็นคนล้างน้ำเปล่าเองนะคะ
อืมได้สิลูกล้างให้สะอาดนะลูกนะ
อุ๊ย แม่ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแม่ อืมคุณแม่ใจดีจังเลยนะคะเนี่ย
จ้าลูก
เหมือนเดิมใช่ไหม พร้อมครับผม
ห่วงมากเกินไป
คุณแม่คะ เอ่อ เดี๋ยวหนูกินข้าวเสร็จแล้วหนูล้างเองนะคะชามเนี่ย
เอ๊ะไม่ต้องหรอกตาบอดนะล้างไม่สะอาดหรอก
คุณแม่คะ หนูตาบอดแต่หนูก็มีมือมีเท้านะคะให้หนูช่วยคุณแม่ล้างชามเถอะค่ะ
อืมเขาบอกแล้วไงไม่ต้องเอาไป
คุณแม่ เห็นหนูเป็นอะไรอะคะเนี่ย ทำอย่างกับว่าหนูไม่ใช่ลูกยังไงอย่างนั้นน่ะ ให้หนูล้างเถอะ
ไม่ต้องหรอก
เกิดแม่แก่เกิดแม่แก่เกิดเกิดคุณแม่เป็นอะไรไป อัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อ่ะแล้วใครจะทำให้ล่ะคะคุณแม่
มันเรื่องของฉันฉันจะให้ใครทำก็ได้ที่ไม่ใช่อีบาทจังกา เอาไป
โอ้ คุณแม่ ไปก็ได้
ห่วงแบบพอดีพอดี
วันนี้คุณแม่อารมณ์ดี วันนี้คุณแม่อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ คุณแม่คะจะไปไหนล่ะคะแต่งตัวซะสวยเลย
อืมมาจะไปห้างนะลูก
อืมถ้างั้นหนูไปด้วยได้คนด้วยคนได้ไหมคะคุณแม่
อืม ได้สิจ๊ะ ดีจังเลย เดี๋ยวลูกจะได้ช่วยแม่ถือ ถือ ถือข้าวของด้วย ไปด้วยกันนะลูกนะ
ดีดีเลยจ้ะแม่ขอบคุณค่ะถ้างั้นเราไปกันเลยนะคะ
จ้าลูก ห่วงมากเกินไป
คุณแม่คะคุณแม่ วันเนี้ยพอดีว่าของใช้ส่วนตัวของหนูหมดอะค่ะคุณแม่จะไปเซเว่นให้หนูไปด้วยคนนะคะคุณแม่
ไม่ต้องไปหรอก อยากอะไรอะไรก็ซื้อ แล้วตาบอดอะจะเดินเซเว่นอะ จะเลือกอะไรถูกฮะ
โอ๊ยถ้าคุณแม่ไม่ให้หนูไปเซเว่นก็ตามใจค่ะแต่ถ้าเกิดหนูสั่งของออนไลน์ขึ้นมาคุณแม่อย่ามาด่าอย่ามาว่าอย่ามาโกรธหนูก็แล้วกันนะคะ
นี่ อย่านะ อยากได้แล้วก็บอกสิ จะได้ซื้อให้ ไม่ใช่มาทำแบบนี้
เอาก็คุณแม่บอกว่าไม่ซื้อให้คุณแม่บอกว่าจะไม่พาหนูไปเซเว่นงั้นหนูก็ไม่บอกละค่ะหนูสั่งเองดีกว่าสบายใจ
อืม อีลูกวาน ไอ้บอด
หนูชื่อโบค่ะ
คิดเหรอว่าจะสั่งเป็นน่ะ
หนู หนูชื่อโบค่ะไม่ได้ชื่อเวนค่ะหนูสั่งเป็นค่ะทำไมหนูจะสั่งไม่เป็นเพราะที่ผ่านมาหนูก็เคยสั่งเองคุณแม่ไม่รู้หรอก
ฮะ ยังก็จะไปทำอะไรได้ นอกจาก อยู่เฉยๆน่ะ ตาบอดอ่ะ อยู่เฉยๆเป็นก็หลายคน
สักวันหนึ่งค่ะถ้าเกิดหนูทำอะไรได้ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งหนูมีเงินมีทองรวยเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมา หนูจะไม่ให้ใครยืมเงินเลยคอยดูเชียว
อืม ไอ้บอด ฮะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับละครเปรียบเทียบที่ได้ดูวันนี้ สนุกไหมเอ่ย หวังว่าคนจะ เอ่อ ให้ความบันเทิงกับทุกๆคนนะคะ คิดว่าละครเรื่องนี้
ก็อยากจะให้
คิดว่าละครเรื่องนี้ คุณอ้อมคิดว่ามีข้อคิดยังไงบ้างคะ
ข้อคิดสำหรับดิฉันเองนะคะก็คืออ่า ธรรมดาแล้วเนี่ยจริงๆจริงๆคนจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นนะคะแต่ เราก็สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนกับคนอื่นเขานะคะ
ค่ะ
เราอย่าไปมองว่า มองไม่เห็นไม่ต้องทำอะไรหรอกอยู่เฉยๆนั่นแหละเดี๋ยวพ่อกับแม่พี่กับน้องหาให้กินเองนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราก็ต้องนึกถึงด้วยนะคะว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง เราไม่ได้อยู่กับเราเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วอันนี้หมายถึงอันนี้หมายถึงอ่า อันนี้หมายถึงคนพิการนะคะถ้าวันถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่ง
ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเราจะอยู่ยังไงนะคะถ้าหากว่าเราไม่เคยช่วยเหลือตัวเองเลยไม่เคยทำอะไรได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าเราไม่เคยได้ฝึกมาตั้งแต่เด็กนะคะไม่เคยฝึกมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
เราฝึกฝึกฝึกตั้งแต่เด็กนะคะแล้วถ้าเกิดเราทำอะไรคล่อง มันก็จะคล่องเองนะคะ ก็
ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็อีก อีกฝากเอาไว้นะคะว่า ถึงแม้ว่าคนทางบ้านของเราจะไม่ค่อยเปิดโอกาส หรือว่าโอกาสของเรามีน้อยนะคะ
ค่ะ
ถ้ามันมีโอกาสเข้ามา ก็อยากจะให้ไขว่คว้าเอาไว้นะคะ อย่า อย่าให้เป็นเหมือนกับที่ดิฉัน อย่าให้เป็นเหมือนกับที่ดิฉันเป็นนะคะ เพราะว่าดิฉันเองอะ
ค่ะ
โอกาสมาถึงแล้วแต่เรากลับไม่ไขว่คว้าเพราะอะไร
<clears throat>
เพราะว่าทางบ้านไม่โอเค
ค่ะ
เท่าไร
ใช่ค่ะ
นะ คะ อืม
แล้วก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะคะ ก็คือ ลูกต้องเป็นที่ทุ่ง ที่พึ่งพาให้กับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เป็นที่พึ่งพาให้ลูก เพราะฉะนั้น อนาคตของลูก
ถูกต้องค่ะ
ควรจะชำนิคำนึงถึงไว้นะคะ
คุณตั๊กคะ อ่า คุณตั๊กเคยมีกรณีแบบนี้หรือเปล่าคะ นะคะ ก็คือ อ่า เคยมีคนมาถามเราไหมคะว่า ถ้าพ่อแม่เราเป็นอะไรไปเราจะอยู่กับใคร มีคนถามแบบนี้ไหมคะ?
มีค่ะ มีเหมือนกัน
แล้วเราตอบ เขาตอบ เราตอบว่ายังไงคะ?
ก็ ก็มันไม่สามารถตอบคำถามได้นะคะ ไม่สามารถตอบคำถามได้
เออใช่ ไม่สามารถตอบคำถามได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราบอกว่า
ค่ะ
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่สาว อยู่กับพี่ พี่เขย อยู่กับพี่ชาย
ค่ะ
อยู่กับพี่สะใภ้ หรืออยู่กับพี่น้อง
ค่ะ แล้วถ้าสำคัญนะคะ
จริง ๆแล้ว
ถ้าสำคัญคือ
ค่ะ
พี่ชายกับพี่สะใภ้ พี่สาวกับพี่เขย ไม่ค่อยมีเวลาให้กับน้อง แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลอะไรมากนักนะคะ อันนี้ก็คือต้อง
ใหมๆน่ะ
ต้องนึกถึง่ข้อความจริงข้อนี้ด้วยนะคะ
อืม
ต้องนึกถึงความจริงข้อนี้ด้วย
ใช่ ใหม่ ๆ น่ะอาจจะดีหรอกนะคะใหม่
ใช่ค่ะ
ๆ อาจจะดี แต่พอนาน
ใช่
ๆ เข้าอะ ถ้าเกิด ค เรา ถ้าเกิดเขาเบื่อเรานะคะ เขาเบื่อเรานะคะ มีอะไรกิน กินไป
เออ อะไรประมาณนี้
หากินเอง
อืมใช่
อา ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ
ซึ่งดิฉันเองยังไม่รู้เลยว่า อนาคตของดิฉันจะเป็นยังไง อนาคตของ ของคนที่อยู่ติด อยู่ติดกับบ้านอะ ไม่เคยได้ออกไปไหนมาไหน ไม่เคยได้ ไม่เคยได้เข้าสู่โลกสังคมเลยอะนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ๆ
อืม
ค่ะ
แต่สำหรับใครที่ ทำมาหา อ่า สำหรับใครที่ได้ก้าวเข้าสู่ สังคม หรือว่ามีสิทธิ์ที่จะออกไปไหนมาไหนได้ ดิฉันก็ดีใจกับพวกพี่ ๆ เขาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจกับพวกพี่ ๆ เขาด้วยนะคะ ที่เขาสามารถที่จะทำอะไรต่อมิอะไร ออกไปไหนมาไหนได้
ค่ะ
นะคะ บางทีเรา เราพูดแล้วค่ะ เราพูดแล้วนะคะ เราพูดกับแม่กับพ่อแล้วว่า เอ่อ
ค่ะ
ทำไม ทำไมคิดว่าเลี้ยง เลี้ยงหนูได้เหรอนะคะเขาก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงได้นะคะ แล้วถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไปเล่ามึงก็อยู่กับพี่สิเอานะคะ
ค่ะ อืม อันนี้ อันนี้คือคือถาม
เป็นประมาณนี้ว่าไป
คือ คือดิฉันก็เคยถามคุณแม่เหมือนกันนะคะ คุณแม่ก็พูดแบบนี้นะคะ เวลาสมมุติว่า
ค่ะ
"แม่ แล้วถ้าเกิดแม่ ถ้าเกิดแม่ตายละ ตาย ตายขึ้นมาทำไง?" "อ้าว ก็อยู่กับพี่ชายสิ พี่ชายก็อยู่" อันนี้บอกเลยค่ะว่า ไม่ นะคะ คือมันก็ต้องมีบ้าง
ใช
นะคะ
่
ไม่ใช่ว่าเรา ใช่ว่าเราจะเป็นใช่ว่าเราจะไปเกาะพ่อแม่กินตลอดนะ
อือฮะ <clears throat>
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ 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 อ่า สไตล์เรานะ ไม่ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่จริง
อ่าฮะใช่ค่ะ
ๆค่ะ
แล้วก็ขอฝากสำหรับเอ่อทางบ้านนะคะด้วยว่าถ้าหากว่าเรามีถ้าเกิดว่าเรามีลูกนะคะที่เป็นคนตาบอดนะคะพยายามหาสิ่งที่ที่คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้ให้ให้ให้กับน้องๆเขานะคะแล้วก็
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แนะนำให้น้องๆเขาได้เข้าถึงเราอย่าไปมองว่าโอ๊ยเล่นสมาร์ทโฟนไม่มีประโยชน์หรอกนะคะ
อืมใช่ๆๆใช่
อ่า อย่างนู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะส่งเสียให้เรียนนะคะถ้าถ้าเรียนได้ก็อยากให้เรียนให้จบถ้าอยากถ้าถ้าเรียนได้ก็อยากให้เรียนให้จบนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าเออปล่อยลูกไปแล้วลูกจะเป็นยังไงยังไงนะคะไม่ต้องไปกังวล
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะคุณตั๊กมีอะไรเสริมไหมคะ
ก็ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าโอกาสมา อยากให้ไขว่คว้าเอาไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนเรา สอง คนทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่มีโอกาสอยู่แล้วก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือนะคะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะ
อ่า คุณอ้อมมีอะไรจะเสริมไหมคะ?
สุดท้ายนี้นะคะก็ขอค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะว่าเอ่อถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นนะคะแต่เราก็อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำค่ะนะคะทำไปเถอะนะคะถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำแล้วไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะก็ทำไปเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไปเลยนะทำไปเถอะนะคะ
ค่ะ
ฝากเอาไว้นะคะอย่าลืมฝากนะคะกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับช่อง Lucky Family นะคะ
Lucky Family นะคะ
ก็
ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆด้วยพวกเราสองคนจะสัญญาว่าจะมาทำคลิปแบบนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ในแต่ละวันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันไปค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนทีมงานลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ เราสองคนจะกล่าวคำว่าสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ